เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมขุน Channel เช่นเคยนะฮะอย่างที่เพื่อนๆคงทราบแล้วนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยงาน อี สาม ที่เพิ่งผ่านมา เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะฮะได้มีการเปิดตัวเกมใหม่ก็คือ Assassin Creed Origin นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรที่ เยอะแยะมากมายนะฮะก็คร่าวๆแล้วกันนะครับผมจะพอมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันคร่าวๆที่ผมพอจะทราบข้อมูลของเกมนี้แล้วกันนะครับ ครับโดยตัวเอกภาคนี้เนี่ยมีชื่อว่าเบยก <laughs> ชื่อมันอ่านยากมากเลยครับเบยกนะครับ ซึ่งในภาคนี้ก็ได้คุณแอสซับเอสมาเรลนะครับเป็นผู้กำกับของ Assassin Creed Black Flag นะครับเจ้าเก่านะครับเขากลับมากำกับในภาคนี้อีกเช่นเคยนะครับเพราะว่า Assassin Creed แต่ละภาคนะครับการกำกับเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับผู้กำกับก็จะเป็นคนละคนกันไปนะครับซึ่งในภาค Origin นะครับเหตุการณ์ที่จะดำเนินอยู่ในยุคอียิปต์โบราณนะครับโดยภาคนี้เนี่ยครับก็จะเป็นต้นกำเนิดของ Assassin เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าในยุคอียิปต์โบราณเนี่ยก็จะไม่มีอุปกรณ์หรือว่าเทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากมายฮะอาวุธก็จะเป็นมีดเป็นไม้เป็นธนูนะครับ โดยตัวเกมนะครับก็จะให้เราเล่นอยู่ในเมืองไฟยุมนะครับเป็นเมืองทางตอนกลางของอียิปต์นะครับ โดยในเมืองไฟยุมนะครับเราก็จะได้พบกับสภาพแวดล้อมที่เป็นแบบอียิปต์โบราณนะฮะไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมแม่น้ำไนล์นะครับทะเลทรายอะไรโอเอซิสอะไรคือมาครบนะฮะรับรองว่าจัดเต็มแน่นอนครับภาคนี้ฮะ ระบบ viewpoint นะครับระบบ sync นะครับในแผนที่นะครับปีนป่ายขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะเปิด map ยังมีฮะภาคนี้ยังมีระบบนี้อยู่แล้วก็ทำให้มันสวยขึ้นด้วยนะครับผมรับรองว่าภาพนี้แบบติดตาตึงใจนะฮะแต่ก็อย่าคาดหวังมากกับ Ubisoft นะครับเพราะว่าทุกปีมันบอกว่าดีแต่ทำจริงๆออกมามันก็ นะครับ เห็นก็ว่ากันว่าในภาคนี้ครับระบบ Fast Travel นะครับจะไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะพระเอกของเราเนี่ยสามารถที่จะขี่ม้าไปได้ทั้งเมืองเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็สามารถเป็น auto pilot ก็คือไม่ต้องขับนะครับไม่ใช่ดิไม่ต้องขี่เองคือแบบแค่ดันไปแล้วมันก็วิ่งไปเองก็เป็น auto อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นระบบที่โอเคนะครับซึ่งสมจริงมากนะครับยอมรับตรงนี้เลยนะฮะ มันกลับมาอีกครั้งครับผมกับการหาสมบัติใต้น้ำนะครับการล่าสัตว์ ในทะเลนะครับฟันกับจระเข้ฮิปโปโปโปเตมัสนะครับเอาของนะครับนะ นะครับก็เหมือน Black Flag เลยครับก็ไม่เป็นไรครับผู้กำกับคนเดียวกันก็ให้อภัยตรงนี้ได้ครับซึ่งก็มีการดำน้ำเพิ่มเข้ามาก็ถือว่าเป็นระบบที่โอเคนะฮะแล้วก็การจับสัตว์ครับของก็กลับมาอีกครั้งนะครับตั้งแต่ภาคสามก็ถือว่าดีนะฮะ เพราะภาคนี้เขาชูโรงตรงนี้มากเลยฮะว่าเขา present เลยว่าการดำน้ำนะครับมันเป็นสุดยอดของของซีรีส์นี้เลยฮะเขาชูโรงอ่ะ Ubisoft เขาเขาชูมากครับไม่เบาฮะอ๋อเกือบลืมไปนะฮะ ดำน้ำเนี่ยมันมีวิหารใต้น้ำนะครับมีอะไรน่าสนใจด้วยนะครับ อ่ะต่อมานะครับพูดถึงระบบในเรื่องของการต่อสู้นิดนึงนะครับซึ่ง การต่อสู้นะครับภาคนี้พระเอกการต่อสู้จะไม่เหมือนภาคอื่นนะครับการต่อสู้จะเป็นอีกแบบนะครับแบบใหม่เลยฮะซึ่งมันจะใช้การเคาน์เตอร์และสวนกลับเหมือนภาคก่อนๆนะครับภาคนี้เนี่ยต้องมีการกะจังหวะการหลบการกาดนะครับแล้วก็จะมีหลอดท่าไม้ตายนะครับไอ้หลอดเหลืองๆที่เราเพื่อนๆเห็นตรงนี้ข้างหน้านะฮะมันเป็นหลอดท่าไม้ตายครับใช้ไปครบก็จะเป็นเหมือนแบบมี skill ท่าพิเศษอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่ง เหรองั้นเหรอก็ดีมั้งเออ ตัวช่วยในการฆ่าก็ยังมีเยอะนะครับการใช้สัตว์ในการล่อนะครับเอายิงออกมายิงธนูล่อให้เสือไฮยีน่าออกมากัดคนนะครับเอาธนูไปจุดไฟเผาบ้านเผาเมือง ก็ได้ครับก็ถือโอเคฮะระบบนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับก็เป็นการ ทำให้เรามันมีการเล่นหลากหลายมากขึ้นนะครับ ระบบการ craft ของนะครับยังมีนะครับภาคนี้ นำสัตว์ที่เราจับมาได้นะครับมา craft เป็นอาวุธนุ้ยนั่นชุดเกราะชุดอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็โอเคเห็นว่ายังดีอยู่ดีครับ อ่ะผมเกือบลืมพูดถึงระบบการลอบฆ่าไปในภาคนี้นะฮะซึ่งภาคนี้เนี่ยระบบการลอบฆ่านะครับ จะทำดีกว่าภาคอื่นตรงที่ว่า กลางวันนะครับศัตรูจะมองเห็นเราชัดเจนนะครับแต่กลางคืนเนี่ย ศัตรูจะมองเราเห็นไม่ค่อยชัดนะครับซึ่ง มันโอเคนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือกลางคืนเนี่ยศัตรูจะหลับนะครับศัตรูบางตัวจะหลับนะครับ เป็นอย่างนั้นไปฮะนี่เห็นเขาว่ากันนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับถ้าเกิดศัตรูหลับเราก็จะเข้าไป stealth kill ได้อย่างง่ายดายนะครับอ่าแต่ผมเกือบลืมบอกไปนะครับ ภาคนี้นะครับไม่มี Eagle Vision แบบภาคก่อนนะครับกด ใช้โป้งมองทะลุกำแพงนะครับภาคนี้ ไม่น่าจะมีนะฮะเห็นเขาว่าไม่มีครับมันจะเป็นการ คือต้นกำเนิดของ Eagle เลยครับเป็นเหยี่ยวบินขึ้นไป track ศัตรูครับก็บันเทิงแล้วครับภาคนี้ ก็เพื่อความสมจริงนะครับก็ประมาณนั้นเลยก็ถือว่า เราอาจจะได้ความสมจริงมาเพราะว่าการเล่นที่ยากขึ้นนิดนึงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเห็นเขาว่ากันว่านะครับอ่าเราสามารถสั่งให้พระเอกเรานะครับนั่งสมาธิเพื่อรอเวลากลางวันกลางคืนได้ด้วยนะครับมา มีงี้ด้วย ระบบ skill นะครับภาคนี้นะครับเรามีระบบเลเวลแล้วก็ skill นะครับซึ่ง นะครับก็คล้ายๆกับภาค Syndicate นะครับเราฆ่าศัตรู เราก็จะได้เลเวลมานะครับได้ skill มา up point เอ้ยได้ point มา up skill นี่ครับแล้วจะมีสามสายนะครับในภาคนี้ก็จะมี Hunter นะครับแล้วก็นักรบแล้วก็นักพยากรณ์นะฮะซึ่ง นักล่าเนี่ยคือ Hunter ครับก็จะเน้นการโจมตีระยะไกลนะครับเน้นการลอบฆ่านะครับส่วนนักรบเนี่ยก็จะเน้นการโจมตีระยะใกล้นะครับการต่อสู้ พื้นฐานอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนนักพยากรณ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ ใช้เครื่องมือใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับหรือว่าการต่อรองทางเศรษฐกิจครับหรือว่าการเลี้ยงสัตว์ให้เชื่องนะครับซึ่งบางทีอย่างที่บอกคือเราอาจจะสามารถสั่งการสัตว์ได้นะครับก็เป็นเทคนิคที่ เยอะนะครับเป็นลูกเล่นของเกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่อย่าคาดหวังกับ Ubisoft มากนะครับ เพราะว่าเรามักจะเจ็บใจกับการ downgrade ของคุณภาพกราฟิกเกมนี้นะครับ Assassin's Creed หรือว่าเกมอื่นๆนะครับ Ubisoft แม่ง อี สาม มาโหดนะครับ แต่พอเกมจริงๆ คุณภาพโคตรแย่นะฮะ แต่ว่าถามว่าเล่นไหม ก็เล่นนะครับ ก็เล่น แต่ก็อย่าคาดหวังอะไรไว้เยอะนะครับ ก็มันมีให้เล่นก็เล่นไปนะฮะ อย่าไปซีเรียสนะฮะ ตามนั้นครับ เอาละครับ วันนี้ก็ข้อมูลคร่าวๆ แค่นี้ก่อนละกัน ผมก็พอจะทราบในเบื้องต้นบ้างแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลไม่ตรงไงผมต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ เผื่อมีบางคนรู้อะไรก็มาเม้นพูดคุยกันได้ครับ เพราะว่าบางทีเดี๋ยวจะมีแบบว่า เฮ้ยมึงมั่วนี่หว่าอะไรคือผมรู้คร่าวๆแค่บางอย่างนะครับ บางอย่างก็อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ ก็ถ้าเกิดมีข้อมูลก็มาแชร์กันนะฮะ แล้วไงเราเจอกันคลิปหน้ากันครับผม วันนี้ก็ ลาทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคนนี้ครับ เกมนี้มาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมอย่าลืมนะจ๊ะ